หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวางนะสหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ099 002 4999 099 002 4999
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจ
อันนี้ไม่พอมาเอาเพิ่ม
ไม่ดีจริงไม่มาส่งรอบเนาะจะเช้า11กระสอบอะ
แต่เช้าไม่พอ
เอาอีหลับไหม
มาเอาอีกสี
นี่เขาต้องมีรถยกงี้
ลุงหนันเอาหลักฐานมาให้ดูว่าใช้หมดไปหลายกระสอบแล้ววันนี้มาเอาเพิ่มมาเกษตรกรใช้กันเยอะมากปุ๋ยตาหัวคนป่าเขามีหลายสีหลายสูตรมากๆเลยแกเพราะแต่ละฤดูกาลก็ไม่เหมือนกันคนใช้เขารู้กันจ้ะอันไหนดีนี่เขาปากต่อปากบอกต่อๆกันเลยนะหรือจะเข้ามาปรึกษาที่ร้านก็ได้
เคยสุโขทัยหนุ่มนั่นสวัสดีพี่มานิตค่ะ
สวัสดีครับครับ
นี่ค่ะ ใจที่ตัวไหนอยู่แล้วพี่
4600 ก็ใจอยู่สาว88 นี่เป็นเข้ารอบแรกครับมันจะทำให้แตกก่อดี
จ้ะ
search เข้าไปดูใน Google ก่อน ก็ไม่รู้ว่าเพราะเราไม่ใช่คนที่นี่ มีเบอร์โทรก็โทรมาถาม
อ๋อ
ก็ตามมาซื้อที่นี่ก็จนทุกวันนี้เลย พอเอาไปใช้แล้ว ข้าวมันแตกกอดี
อืม
แตกกอดีมากเลย
ลองหลายแบรนด์แล้ว
ลองมาหมดทุกแบรนด์ครับลองมาหมดเลยครับ
ต้องเรียกถูกนะ
ครับหัวคนป่านี่เลย
หัวคนป่านะไม่ใช่บางคนก็เรียกคนหัวป่าบางคนก็คนหัวป่าอะไรอย่าง หัวคนป่าแก
พ่อจ๋าแม่จ๋ามีใครเคยใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้บ้างแล้วคอมเมนต์กันมาได้เลยนะหนูเข้ามาในร้านพนาวันเกษตรพันธุ์นะเห็นลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อกันจริงจังเลย
จุดเด่นของร้านเราคืออะไรจ๊ะ
ที่ร้านนะจ๊ะก็จะมียาครบทุกอย่างเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยา ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะคะยาเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียนะคะแล้วก็จะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมจ้ะ
มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกำจัดวัชพืชต่างๆหรือว่าจะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปุ๋ยที่ดีต้อง
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเองเย้
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเอง
ลองเอาไปใช้กันเด้อ
คนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร
ขอบคุณน้องแนนนี่ด้วยนะครับนะที่มาช่วยรีวิวนะครับ สิ่งดีๆนะครับนะของเรานะครับปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธุ์นะครับนะเดี๋ยวรู้สึกว่าจะไปเปิดอีกจุดหนึ่งนะครับที่บ้านสวนนะที่บ้านสวน พี่น้องชาวสุโขทัยนะตัวจังหวัดเลยนะครับ ทางบ้านสวนเนี่ยนะ รับฟังรายการนี้อยู่ก็เดี๋ยวก็จะมีจุดนะที่ท่านสามารถที่จะไปซื้อใช้นะได้ใกล้ๆแล้วละเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้นะ ไปว่าไปดูข่าวของเรากันต่อนะนี่ก็ ตำรวจป่าไม้บุกจับโรงงานในทุนจีนนะครับนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์ ขยะปนเปื้อนโลหะนะครับเอามาเพียบเลยนะแหมมันเห็นบ้านเราเมืองเรานี่เป็นถังขยะหรือไงวะนะฮะ เฉพาะสินค้าห่วยๆนะที่เอามาแล้วก็ใช้กันแป๊บเดียวเจ๊งนี่ก็เต็มบ้านเต็มเมืองเป็นขยะเยอะแยะอยู่แล้วนะทุกฟัง นี่เขาจับได้ด้วยนะครับนะอ่ะไปว่ากันหน่อย เรื่องราวข่าวนี้นี่ก็พลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์นะครับผู้บังคับการนะป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ก็นำกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรม เข้าตรวจสอบโรงงานแห่งหนึ่งนะครับที่หมู่ 9 ตำบลเกาะขุน อำเภอพนมสารคามนะหลังได้เบาะแสบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ซุกซ่อนขยะอิเล็กทรอนิกส์นำเข้าผิดกฎหมายเขาเจอนะครับนะเจอกองผลิตภัณฑ์จากการบดย่อยที่ปนเปื้อนโลหะหนักนะน้ำหนักประมาณครึ่งตันนะครับ แล้วก็กองผลิตภัณฑ์นะครับคือมันเอากองเอาไว้อะท่านผู้ฟังผลิตภัณฑ์จากการบดย่อยที่ปนเปื้อนโลหะหนักอีกประมาณ1ตันนะครับสิ่งปฏิกูลหรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้วจากการแยกนะไอ้ที่ปนเปื้อนโลหะหนักเนี่ยก็ประมาณ10ตันเลยนะครับ นายหลีนะนายหลีแกเป็นคนจีนนะครับแสดงตัวเป็นผู้ครอบครองกองวัตถุอันตรายอันนี้ แล้วก็นายกัวด้วยก็เป็นคนจีนเหมือนกันนะครับแสดงตัวเป็นผู้จัดการโรงงาน เบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันครอบครองวัตถุอันตรายนะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับสอบสวนทั้งคู่ให้การรับสารภาพห่อ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็อายัดของกลางดังกล่าวไว้แล้วก็ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแล้วก็ถ้าหากว่าตรวจสอบพบนะว่ามีการฝากรับซื้อหรือเกี่ยวข้องกับของกลางในคดีที่มีการจับกุมและอายัด ขยะอิเล็กทรอนิกส์ผิดกฎหมายที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา รวมทั้งกรณีที่ศุลกากรตรวจยึดขยะอิเล็กทรอนิกส์นำเข้า 10 ตู้คอนเทนเนอร์นะประมาณ 256 ตันนะครับถ้าเกี่ยวข้องกับอีก 2 เรื่องนี้นะครับก็จะได้ดำเนินคดีเพิ่มเติมด้วยนะรวมถึงตามหาผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีด้วยนะครับอยากจะรู้ว่ามันเอาเข้ามาทำอะไรท่านผู้ฟังนะ เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบนะแล้วก็ให้ข่าวให้ข้อมูลสักหน่อยเถอะนะครับ มันจะอันตรายมันจะอะไรยังไงหรือเปล่าอันตรายเนี่ยอันตรายแน่ท่านผู้ฟัง ถึงได้บอกว่าพวกเนี้ยเขาไม่ค่อยที่จะไปทำโรงงานอะไรในนิคมอุตสาหกรรมหรอกนะที่จัดเอาไว้เนี่ยนะเพราะว่าเนี่ย ความเข้มงวดกวดขันอะไรของเราเนี่ยนะเพื่อความปลอดภัยของคนที่อยู่รอบๆเนี่ยสำคัญนะครับนะพวกนี้ก็มักจะ ไม่เข้าไปอยู่ในนั้นเพราะว่าจะถูกควบคุมนะ ก็จะแอบออกมาทำข้างนอกนะครับนะโดย จ้างคนไทยที่ไร้สำนึกนะครับเห็นแก่เงินเนี่ยเป็นนอมินีแทนนี่ จับไปให้หมดนะ อย่าให้เหลือ ส่วนเรื่องนี้นะ อุบัติเหตุรถบัสที่ลาวตกข้างทางนะครับนะนี่ก็นักท่องเที่ยวเจ็บกันระนาวนะหนูฟัง นี่ก็ต้องหามข้ามมารักษาที่ฝั่งไทยเรานะครับเช้าวานนี้เนี่ยที่เมืองคอนพะเพ็งแขวงสารวันครับสปป.ลาวนะ อันนี้ก็อยู่ตรงข้ามอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นอุบัติเหตุรถโดยสาร ระหว่างนครหลวงเวียงจันทร์ไปปากเซนะครับโดยรถโดยสารเกิดอุบัติเหตุเสียหลักลงไปข้างทางมีคนเจ็บเป็นชาวต่างชาตินะไม่รู้สัญชาติไหนบ้าง นะมีไทยมีจีนมาก็ไม่รู้นะครับนะก็ประมาณ 10-20 คนครับ เจ้าหน้าที่กู้ชีพฝั่งลาวนำคนเจ็บนะส่งโรงหมอใกล้ที่เกิดเหตุในแขวงจำปาสัก แต่ว่าโอ้โหอุบัติเหตุหมู่ครับเจ็บกันเยอะเลยนะทั้งสาหัสรอแร่ด้วยนะครับทีมแพทย์จากฝั่งลาวก็ประสานมาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อรับส่งต่อผู้ป่วยหนักจำนวนมาก ขณะนี้รถพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียงหลายคันรอรับผู้ป่วยที่ด่านช่องเม็กแล้ว ขณะเดียวกันนี่ทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ของเรา ก็ประกาศขอรับบริจาคเลือดทุกกลุ่มเลยนะครับ นะก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนก็แล้วกันนะ เขาบอกว่าเป็นรถบัสนะประจำทางด้วยนะ ของลาวแต่ว่ามันตัวหนังสือเนี่ยข้างรถรอบรถเนี่ยมันเป็นภาษาจีนนะท่านผู้ฟัง มันไม่ใช่ภาษาลาวนะ <laughs> มันบอแมนภาษาลาว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นรถร่วมบริการนะจากจีนหรือเปล่านะครับ ว่ากันไปนะกลับมาบ้านไทยเมืองไทยเรานะครับไอ้หนุ่มโรคจิตลวนลามเด็กหญิงอายุ12ขวบ ตำรวจจับได้ทันควันนะครับมันหัวหมอครับโอ้ย มีหลักฐานไง เปิดกล้องวงจรปิดเลยดิโอ้โหปรากฏว่าแม่ของเด็กสุดจะทนกระโดดถีบไม่ยั้งนะทุกฟัง นางสาวเดือนอายุ36ปีพร้อมด้วยเด็กหญิงดาวอายุ12ขวบลูกสาวนะครับ แล้วก็เด็กหญิงฝนอายุ12ขวบเป็นเพื่อนของลูกสาวทั้งหมดนี้ใช้นามสมมติหมดเลยนะครับ ก็เดินทางก็แจ้งความที่โรงพักปากเกร็ดนนทบุรีครับหลังจากที่ถูกชายคนหนึ่งลวนลามลูกสาวและเพื่อนในร้านสะดวกซื้อหลังเกิดเหตุพลเมืองดีช่วยกันจับตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้ เหตุเกิดที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งแถวปากเกร็ดนนทบุรีเมื่อตอนสัก 4:40 น.นะ โดยคลิปจากกล้องมือถือบันทึกภาพที่เกิดเหตุบริเวณด้านหลังร้านนวดแห่งหนึ่งครับบนถนนแจ้งวัฒนะ มีพนักงานร้านดังกล่าวช่วยกันจับตัวผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้าสวมแว่นเอาไว้ได้ หลังจากที่ก่อเหตุลวนลามเด็กสาวแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปหลังร้านโดยก็มี ในต้นนะซึ่งเป็นพ่อของเด็กหญิงเอนามสมมุติเหมือนกันนะครับนะ ในต้นเป็นพ่อของเด็กหญิงดาวนะวิ่งตามไป พร้อมตะโกนขอความช่วยเหลือช่วยจับมันน้อยช่วยจับมันน้อยนะก่อนที่จะแจ้งตำรวจปากเกร็ดนะให้มารับตัวไป โดยระหว่างสอบปากคำเนี่ยนางสาวเดือนซึ่งก็เป็นแม่ของเด็กเนี่ย ตะโกนด่านะครับด้วยความโกรธนะไอ้ชาติหมาไอ้สารเลว ไอ้ชิงหมาเกิดไอ้หนักแผ่นดินไอ้ขายชาติโอ้ไม่รู้นึกอะไรได้ด่าแหลกนะครับนะด่าอย่างเดียวไม่พอด้วยแขนจัดเลยวิ่งไปกระโดดถีบโครม ตบซ้ำอีกเพียเพียเพียทั้งนี้เนี่ยนางสาวเดือนนะแม่ของเด็กหญิงดาวก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยนะเคยโดนไอ้เนี่ยลวนลามมาแล้วครั้งหนึ่ง น้องก็วิ่งมาบอกก็รีบไปดูเพื่อจะจับมันแต่ว่ามันก็วิ่งหนีนะแบบครั้งนี้นี่แหละซึ่งตนเองจำหน้ามันได้ ครั้งนี้ก็เอาอีกแล้วนะลูกก็วิ่งไปบอกนะพอเห็นหน้ามันก็จำได้เลยมันก็วิ่งหนีอีกตนกับผัวก็เลยวิ่งไล่จับอยู่พักหนึ่งอ่ะ หลังจากจับได้ก็ถามมันว่ามึงทำแบบนี้ทำไม มันไม่ตอบก็เลยแจ้งตำรวจยืนยันว่าจะเอาเรื่องตามกฎหมายให้ถึงที่สุดเพราะไม่อยากให้ไปเกิดกับลูกใครอีก ขณะที่ในต้นซึ่งเป็นพ่อของเด็กก็บอกว่าลูกวิ่งมาบอกว่าถูกลวนลามนะ ตนเองเห็นไอ้หมอเนี่ย วิ่งหนีอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านสะดวกซื้อก็เลยวิ่งข้ามถนนตามไป วิ่งไปเกือบ2 กิโลเมตรนะจากนั้นเนี่ยมันก็วิ่งข้ามถนนมาที่ร้านนวดนะก็เลย พนักงานที่นี่เขาช่วยกันจับไว้ได้นะหลังจากจับได้ก็ถามว่ามึงทำลูกกูทำไม นะมันไม่ยอมตอบนะ ทางด้านเด็กหญิงฟ้าก็บอกว่าพวกตนเนี่ยชวนกันไปหาซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อระหว่างที่เดินไปตรงโซนขนมเนี่ยนะไอ้น้าคนเนี้ยมันยืนเลือกขนมอยู่ขณะที่ตัวเองกับเพื่อนกำลังจะเดินผ่านเนี่ยนะ มันก็เอามือเนี่ยมาลูบที่ต้นขาของหนู แล้วก็ขาของเพื่อนนะเด็กหญิงดาวก็เลยรีบออกจากร้านไปบอกแม่ส่วนตนยืนคอยดูอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเขาก็มองมาที่ตนเองด้วยท่าทางแปลกๆตอนแรกที่เขาจับขาก็คิดว่าเขาเผลอมาโดนนะแต่ว่าเด็กหญิงดาวบอกว่ามันเคยจับหน้าอกมาแล้วครั้งหนึ่งก็เลยทำให้จดจำใบหน้ามันได้ เด็กหญิงดาวบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อปลายปี65เจอผู้ชายคนนี้ ที่ร้านสะดวกซื้อแล้วเขาก็เอาแขนเนี่ยมาชนที่หน้าอกตอนนั้นก็ไปบอกแม่แต่ไม่ได้แจ้งความส่วนครั้งนี้เนี่ยโดนจับต้นขา ก็วิ่งไปบอกแม่ ซึ่งก็แม่ก็อยู่ที่บ้านอยู่ใกล้ๆร้านสะดวกซื้อนี่แหละเมื่อแม่มาถึงก็ถามมัน ทำอะไรลูกกูอย่างนั้นนะแต่ว่าเขาปฏิเสธ แม่ก็จึงจะไปเปิดกล้องวงจรปิดนะไอ้ผู้ชายคนนี้ก็วางขนมไว้ที่เคาน์เตอร์แล้วก็วิ่งหนีทันทีนะพ่อก็เลยต้องวิ่งตามไปจนจับกุมตัวไว้ได้ เบื้องต้นผู้ก่อเหตุไม่ยอมให้การแต่อย่างใดบอกให้ตำรวจไปดูกล้องอีกทั้งยังไม่ให้ข้อมูลทั้งชื่อและนามสกุลครับเขาก็เอาไปตรวจปัสสาวะเลยนะจากนั้นก็เอาตัวส่งเข้าห้องควบคุมนะรอพิมพ์ลายนิ้วมือหาประวัติและประสานญาติก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป นะตำรวจถามเนี่ยทำจริงหรือเปล่าเนี่ยนะเขาหาว่าไปทำลวนลามลูกเขานะจริงเปล่า มันบอกไงมันบอกว่าจะมาถามทำไมอยากรู้ก็ไปดูกล้องวงจรปิดดิ <laughs> สมควรโดนกระโดดถีบไหมล่ะ <laughs> ใช่ไหม อ่ะนี่มาถึงเด็กผู้ชายบ้างนะครับนี่เครียดครับโดนต่อว่านะ เป็นตัวปัญหาของบ้านของครอบครัวด้วยนะฟังครับเด็กก็จะฆ่าตัวตายซะแล้ว นักข่าวรายงานเหตุระทึกครับขณะที่เจ้าหน้าที่ป้องกันภัยเทศบาลตำบลหนองไม้แดง แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมก็เข้าช่วยเหลือชาร์จตัวเอาไว้ได้ครับเหตุเกิดที่ชั้น3หอพักแห่งหนึ่งในตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองชลบุรีครับก่อนที่จะพาตัวเด็กนะเป็นเด็กผู้ชายอายุ14 ปีนี่แหละ ส่งโรงพยาบาลชลบุรีเพื่อให้ตรวจสอบว่ามีอาการทางจิตหรือเครียดอะไรหรือเปล่านะจะได้ช่วยดูแลรักษาแล้วก็ติดต่อทางครอบครัวให้มารับตัว ในอธิบดีเขายาอายุ 22 ปี นี่เขาก็เป็นเพื่อนข้างห้องนะครับบอกว่าน้องเนี่ยเคยบอกนะบอกว่าพ่อแม่นะของน้องเขาเนี่ยด่าว่าเขาหาว่าเขาเนี่ยเป็นตัวปัญหาของครอบครัว เด็กก็เลยเครียดนะเขาฝากโทรศัพท์เอาไว้แล้วจะกระโดดตึกตายบอกว่าถ้ามีสายเข้ามาเนี่ยให้รับสายด้วย ตนเองนี่ก็ โทรเรียกกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือซึ่งก็ไม่รู้นะว่าน้องเนี่ยมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้หรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่หอพักแห่งนี้ นะครับนะเด็กอายุขนาดนี้ท่านผู้ฟังครับนะเริ่มที่จะคิดเริ่มที่จะเครียดนะเริ่มที่จะ นอยนะครับนะกับบางสิ่งบางอย่างที่ ตัวเองรู้สึกไม่ดีนะครับนะจะสั่งสอนจะอะไรยังไงนะครับอบรมอะไรลูกเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการด่าหรือว่าเฆี่ยนตีนะครับ มันหมดยุคมันหมดสมัยแล้วเนาะ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่น
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับนะ1ศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับ50กิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะ1กระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน CCS นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กันนะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับ มีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะ หรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย 099 002 4999 นะครับ 099 002 4999 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่ สวัสดีครับ